เฉลยปมปริศนาลออจันทร์เป็นลูกใครทำไมหน้าเหมือนเจ้าเฟื่องเพชร สนุกเข้มข้นชวนลุ้นกัน 3 วันรวดค่ะ จัดหนักจัดเต็มอิ่มสะใจแฟนละครที่รอคอยกันจริงๆค่ะสำหรับละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องลออจันทร์ทางช่อง 3 ประเดิมเปิดด้วยกราฟคณาวุฒิและจีน่ายีนาทำเอากระแสแรงไม่หยุด เรียกว่ายิ่งฉายยิ่งปังยืนหนึ่งทุกช่องทางในโลกโซเชียลทุก EP ค่ะ ความสนุกที่มัดรวมทั้งบู๊ดราม่าหลอน แฟนตาซี โรแมนติก คอมเมดี้ สืบสวนสอบสวนที่ชวนติดตามกันทุก EP ทีเดียวค่ะ ล่าสุดในลออจันทร์ EP 9 เมื่อเจ้าชายสัตตรัศมีวางแผนให้ลออจันทร์ตามไขปริศนาของสร้อยอาจนาจักระต่อโดยทำให้แผนเดิมโดยให้ลออจันทร์นั้นนำสร้อยไปให้กลุ่มกบฏและเจ้าชายตามไปซ้อนแผนช่วยลออจันทร์อีกที แต่เรื่องราวนั้นกลับวุ่นวายมากกว่าเดิมค่ะ เมื่อซันกลับหายตัวไปหลังถูกกลุ่มกบฏยิงและเป็นปริศนา การที่ซันหายตัวไปนั้นตายแล้วหรือยังต้องตามไขปริศนาต่อ กลุ่มเจ้าชายรัศมีและลออจันทร์ต้องช่วยการตามสืบสมุดบันทึกของเจ้าศรีวิไลในพิพิธภัณฑ์หลวงที่เวียงภูคำหลังจากได้ช่วยกันหาเจอกับอาถรรพ์ลออจันทร์เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าเหมือนกับลออจันทร์เกี่ยวข้องอย่างไรกับลออจันทร์นั้น ผู้หญิงที่หน้าเหมือนลออจันทร์ฝันเห็นบ่อยๆ แท้จริงแล้วนั่นคือเจ้าเฟืองเพชรเป็นทวดของลออจันทร์และเป็นชายาของเจ้าศรีวิไลแต่ก่อนเจ้าเฟืองเพชรเป็นคู่มั่นกับเจ้าศรีวิไลน้องชายของเจ้าหลวงอาทิตยวงศ์กษัตริย์แห่งเวียงภูคำแต่อยู่มาวันหนึ่งเจ้าเฟืองเพชรได้กลับในพำนักที่บ้านเกิดที่หนองคาย ซึ่งที่นั่นก็ได้พบกับหม่อมเจ้าจักรินเทวพรหมคุณพ่อของคุณชายเทวพันธ์ที่กำลังออกตามหาน้องสาวที่หายตัวไปที่หนองคายเหมือนกัน เจ้าเฟืองเพชรกับหม่อมเจ้าจักรินได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจนเกิดเป็นความรักและมีความสัมพันธ์เกินเลยขึ้น จนเจ้าเฟืองเพชรท้อง แต่เจ้าเฟืองเพชรมารู้ว่าท้องหลังจากที่หม่อมเจ้าจักรินกลับบ้านที่กรุงเทพไปแล้ว ซึ่งเจ้าเฟืองเพชรพยายามติดต่อบอกเรื่องราวกับหม่อมเจ้าจักริน แต่จดหมายไม่เคยถึงหม่อมเจ้าจักรินเลยสักฉบับเดียว เพราะว่าหม่อมพลอยซึ่งเป็นเมียหลวงของเจ้าหม่อมจักรินและเป็นคุณแม่ของคุณชายเทวพันธ์ได้เอาจดหมายนั้นไปซ่อน เพราะโกรธที่สามีนอกใจเธอ แต่สุดท้ายแล้วเจ้าเฟืองเพชรไม่ได้รับการติดต่อกลับจากหม่อมเจ้าจักริน เกิดความน้อยใจไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยสารภาพความจริงกับเจ้าศรีวิไลว่าท้องกับหม่อมเจ้าจักริน แต่เจ้าศรีวิไลรับได้และก็ยอมรับเลี้ยงเด็กคนนี้เป็นลูกของตัวเอง เจ้าเฟืองเพชรก็เลยตัดสินใจกับเจ้าศรีวิไลตามพันธะที่มานานของสองตระกูลนั่นเองค่ะ และเจ้าเฟื่องเพชรได้ให้กำเนิดลูกชายเจ้าพีรพงศ์ต่อมาเจ้าพีรพงศ์ก็ได้ให้กำเนิดคือเจ้าวีระวงศ์ซึ่งเป็นพ่อของลออจันทร์โดยเจ้าวีระวงศ์แต่งงานกับเจ้าน้ำเพชรแต่ก่อนที่วีระวงศ์จะย้ายมาพำนักที่กรุงเทพก็ได้พบกับออเรรูฟิเยที่มาถ่ายภาพที่กรุงเทพเหมือนกันทำให้ทั้งคู่นั้นได้สานสัมพันธ์กันลับๆจนกระทั่งท้องและได้คลอดลูกออกมาเป็นลออจันทร์นั่นเองค่ะ